การที่เห็นลักษณะเหมือนกับ เนื้อพระหลุดล่อน การยุบย่น ความเหี่ยวย่นที่มันจะแตกต่าง เห็นไหมครับ เราจะไม่เห็นความเรียบตึง ผมเองหยิบก้อนหินก้อนลูกรังมาส่อง เราจะเห็นลักษณะคล้ายๆนี้ คือผมเองก็ชวนกับหลายๆคนว่าลองศึกษาลองเปรียบเทียบกับธรรมชาติที่ผ่านกาลเวลาแบบนั้น ก้อนหินก้อนลูกรัง เราหยิบมาส่อง เราหยิบมาดู เราจะเห็นความไม่เรียบแบบนี้ครับ คล้ายกันเลย เพราะฉะนั้นความเหมือนที่น่าสนใจแบบนี้ ผมถึงอยากให้ท่านลองเปรียบเทียบ หยิบมาดูหยิบมาขยายเทียบเคียงกันดูครับ เนี่ยฮะเราดูด้านข้าง เราจะเห็นลักษณะของ การหลุดล่อนออกไป เห็นสีที่เหมือนกับเขามีเข้มมีอ่อนแตกต่างกัน คือ